เอากินก็กิน คำบ่ใหญ่ปานใดดอกกินโลด
เบิ้งหน้าด้วยถ่ายรูปอะเบิ้งหน้าด้วย
เอาเขาเอาธรรมชาติแบบนี้ล่ะมันยังค่อยแบบ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างเพิ่น
เบิ้งหน้าด้วย
เออ
เบิ่งเพิ่นเปลี่ยนคำจากที่ว่าเพิ่นเอาคำมันน้อยๆนะเพิ่นเอาเป็นคำใหญ่ๆนะถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูป
เว้ยว่าสนคำหน่อยคำใหญ่ด้วยเนี่ย
โอ้ยขอให้ได้เข้ากล้องค่ะ เต็มที่เลยค่ะ มีสุอย่างเหมือนเบิ่งตำบักฮุงตำบักฮุง
ถ่ายรูปก็บ่บอกกันเนาะ
ไม่เป็น creator เราต้องแบบว่าเป็นประมาณนี้อ่าตำตำบักฮุงนัวๆกับหมีจ่าเที่ยงนี้ค่ะ
มือนางเหยียบตาหมากหมากอยู่
อ่า <laughs> ผัดหมี่ผัดหมี่หรือหมี่ผัด ขนมเส้นกับมี ค่ะ กินกับตำบักหุ่งอันสิ้นเดือนแล้วตำบักหุ่งครกเดียวแต่ว่าขนมเส้นจะเคิงโลนี่ล่ะ อ่า อันนี้พรสวรรค์ขัวไข่มา
ภาพนิ่งค่ะภาพนิ่ง
อืมอยู่นำกันมีแต่ creator ค่ะ ผัดหมี่ก็มากินกับตำบักหุ่ง
ใช่ค่ะเนี่ยจริง
ขนมเส้นก็มากินกับตำบักหุ่ง
ใช่ใช่ใช่ลูก
อ่า เป็น creator ค่ะเทีย creator สิกินได้ตำบักหุ่งก็สิเหลืออยู่ประมาณเคิงจานนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งผัดสดคำบักใหญ่เลย หมูทอดและทอดหมูก็มีค่ะ อันนี้ไส้กรอกจากคลองถมเมื่อวาน เรากินซ้ำเนหนึ่งเขาขึ้นหลายแท้
ของเมื่อวานครับ นี่ดิตัวหัวมั้ง
ก็ยังว่ามันขึ้นหลายแท้ยังว่า
เงินเขาไม่มีมุน
ไส้กรอกแซ่บแซ่บด้วยเนี่ย
มีเงินเนาะกินยังไงเลยตัว
โอ้คนมีเงิน <laughs> คนมีเงินกินจังไดก็ได้ <laughs> ผัดหมี่ก็แซ่บตำเอาตำบักหุ่งก็เป็นตะเผ็ดแท้
ขัวไข่เนี่ยกินเป็นบ่ขัวไข่เนี่ย
ขัวไข่เอาขัวไข่กินเป็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิซีมอยู่
ขัวไข่ใส่ผักชีลาว
ขัวไข่ใส่ผักชีลาว